จ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ปี 68
หนาวไหมที่บ้านหนาวไหม ครับผมสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
ผมหนาวข้ามปีเลย
จ้า หนาวข้ามปี อากาศเย็นจริงๆค่ะวันนี้ลมแรงหนาวอากาศหนาวได้ยินข่าวบอกนะจะเริ่มหนาวอีก
อืม เดือนเช้านี้16
โชค
องศานั่งสั่นอยู่เนี่ย
อืมจ้ะเอ้า
อืม
ไอ้297เราไปออกท้ายฉลากกินแบ่ง
โอ้ยใจจะขาดไม่ได้ซื้อสักใบ
เสียดายมันหาไม่ได้หรอกจ้ะถ้าเพราะว่าเราก็ฟันให้โค้งสุดท้ายเนาะก่อนวันหวยออกเนาะ97เม็ดเดียว
ใช
เสีย่ดายแต่หลักสิบ
ก็ผม
จ้ะ
หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยผมวางไว้ไหมหลักละสองตัวไม่ได้วาง ผมก็ลืมเนี่ย
วาง วางค่ะหลักสิบก็เก้ากับศูนย์ไงมันก็มาศูนย์แต่ว่าเลขเก้ามันเป็นหลักหน่วย
อ๋อ หลักสิบเก้ากับศูนย์หลักร้อยสองกับหกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะร้อยก็เข้าจ้ะเข้าทั้งหลักร้อยทั้งหลักสิบแต่ว่าหลักหน่วยเราพลาด
อ่า หลักหน่วยก็ เจ็ดตัวเดียวใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้แบบนั้นแหละงวดนี้เดี๋ยวสรุปสุดท้ายให้แบบนั้นแหละ
อืมหลักร้อยเราก็เข้าไปที่สองหลักสิบก็เข้าไปที่ศูนย์เนาะแต่พลาดแค่หลักหน่วยเสียดายแต่ถ้าใครได้ 297 ก็จะได้ท้ายอยู่
อืม ครับ ครับตัวนี้ก็
เนาะ
ครับถ้าใครไปซื้อลอตเตอรี่แล้วโอ้ย297
อืม เนาะตรงๆเลย
ผมเลยเจ็บใจจังเลย ครับ
เสียดายค่ะไม่เป็นไรสู้ต่อนักสู้
เดี๋ยวงวดนี้จะสรุปให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอเค
เดี๋ยว
ค่ะ
เลขดับสี่ตัวผมเอาศูนย์ออกไหม
เอาศูนย์ออกเดี๋ยวที่หนึ่งที่สามที่ห้าดับอยู่จ้ะ
อ่าเออ ของเก้ามาเทียบผมไม่ได้เอาออกผมนึกแล้วว่าศูนย์มันจะทำเหตุผม
อืม ค่ะก็เราได้คุยโค้งสุดท้ายเนาะว่าศูนย์จะมาเอาศูนย์ออกนะไม่ดับก็ได้คุยกับทางเซียนอยู่ใช่
อ่า ครับครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเคดับสิบหน่วยไม่มาก็โอเคนะงวดแรกเดินดีนะต้นปีเนาะอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรตามต่อ
ครับครับอ้าวใจจะขาดงวดนี้งวดนี้ให้ไป
จ้ะ
วิ่งบนไปเลยสองกับสาม
ค่ะ วิ่งบนไปที่สองกับสามจ้า
ครับหลักร้อยมี1 3 5 9 0
หลักร้อยหนึ่งสามห้าเก้าศูนย์
หลักสิบ9 0 1 2 3
90123
หนึ่งแล้วก็หลักหน่วย1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
วางชุดให้ FC หรือเปล่าเนี่ย
จ้ะ
เอาสักหกชุดนะ
ได้จ้ะ
91 92 93
91 92 93
11 12 13
11 12 13
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์งวดนี้มีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมแน่นอน
อืม
เอาเลขไม่มาด้วยกัน10หน่วยนะครับ
จ้ะ
0457
0มี4มี5มี7
งวดที่ผ่านมาทะลุสามหลักเลยไหมดับอยู่เลยนะ
ดับอยู่ทั้ง3หลักเลยค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดนะ
บางคนผมเห็นบางคนเขาลงแค่ตัวเดียวนะ ดับเขาไม่กล้าลงเยอะเหมือนผมบอก
ใช่อันนี้เยอะเหมือนกันนะ4ตัวนะโค้งสุดท้ายอ่ะที่ตัวดับอ่ะ ก็ดับอยู่
เดี๋ยว เนี่ยแต่งวดนี้อูละสี่ตัวนี่ไม่น่าเปลี่ยนแปลงเพราะดูหลายวันหลายรอบแล้ว
อืมค่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยยังชงนใจอยู่ศูนย์มันผิดมาแล้วไงคิดว่ามันจะผิดอีกสุดท้ายก็เลยโอ้เอาออกก่อนดีกว่าไว้เผื่อมึงผิดซ้ำมันผิดซ้ำจริงๆเลย
อืม จ้ะ ก็ถือว่า เลขดับเนี่ยเราให้แบบเป็นแนวทางมันก็สามารถจัดต้นทุนได้เนาะ
ใช่แล้วผมให้เลขไม่มา
ก็
ข้างล่างไหมที่ผมให้ได้ไว้ให้ไหม
ไม่ได้ให้จ้ะ
สามตัวไม่ได้ให้เหรอเลขไม่มา10หน่วยล่าง
ไม่จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวลงให้เนี่ย
จ้ะอันนี้เรา
ก็งวดที่แล้วมันก็สามตัวนะไม่ มาสามตัวล่างก็ผ่านตลอด
อืม จ้ะ คือ
เดี๋ยวคลิปหน้าสะดวกลงเลยนี้
จ้ะ ค่ะ
ลงไม่มา10หน่วยล่าง
จ้ะ คือ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเลขชุดสองตัวบนไอ้สองตัวล่างตรงๆอยู่ประมาณ กี่ชุดเนี่ยเดี๋ยวดู6หรือ8ชุดนี่แหละตรงงวดที่แล้วมันเข้าไม่ได้เอาลง
จ้ะคือเราก็ปล่อยแต่ชุดบนไปก่อนเนาะงวดนี้เนาะให้ไปจับหลักก่อนเนาะ
ครับ
ถ้ายังไง
ใช่แล้วก็เลขเด่นสองตัวล่างผมนั่งดูมันเข้ามา4งวดแล้วผมไม่ได้เอาลงช่องสักที
แสดงว่าคลิปหน้าเราจะเอาเลขล่างลงให้ด้วย
งวดแล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันก็ได้1กับ2นะของตัวล่างอ่ะ
อืมจ้ะก็เข้าเนาะ
โอ้ยผมก็นึกว่าแต่มันจะออก26มันนั้นเอา1มาอีก
1 3งวดติดเลยนะ เนาะ
ใช่เดี๋ยวงวดนี้ก็มาอีก
อืมค่ะ
เดี๋ยวสักประมาณวันที่เท่าไหร่ดี
ก็ ถ้า
ก็อาทิตย์หน้าผมเข้ากลางวัน
จ้ะ
เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วแหละแล้วสาวบ้านนาสะดวกตอนไหนก็โทรมาก็แล้วกัน
โอเคค่ะวันนี้เราลงเฉพาะชุดบนไปก่อนเนาะให้ FC จับตาก่อน สำหรับเลขหลักเนาะ
ครับส่วนชุด3ตัวมีอยู่แล้ว2ชุด
จ้ะ
เดี๋ยวจะให้ใกล้ใกล้หวยออกแล้วถ้า FC อยากได้ให้โทรมาถาม
ได้จ้ะเบอร์โทรก็ยังเหมือนเดิมเนาะให้เหมือนเดิมปักในกระดาษที่เขียนตัวเลขให้ถ้าใครสงสัยอะไร
ครับ 093 ครับ 0931414619
จ้ะ ค่ะเหมือนเดิมเนาะใครสงสัยอะไรโทรถามทางเซียนได้โดยตรงเนาะก็ว่างเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะงวดนี้ยังไงก็นั่นแหละให้รีบถ้าได้3ตัวทางเซียนปล่อยมาให้รีบไปหาท้ายฉลากกินแบ่งไว้3ตัวก็เห็นแล้วเนาะ297ไปออกท้ายตรงๆเลย
ครับผม
จ้ะ
เอาลอตเตอรี่ออกหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ ยังไม่เห็นเลย ก็น่าจะยังนะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยให้สามตัวสองชุดนะ
โอเค ให้ไปหาจับไว้เนาะ
เผื่อ ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ โอเค
จะได้ทัน เดี๋ยวไปใกล้ๆหวยออกแล้วจะไม่ทันอีก
ได้ ได้ค่ะ โอเค งั้น
เผื่อโชคดีเหมือน 297 เนาะ
ใช่ค่ะ ตรงๆเลยเนาะ เสียดาย มันน่าจะมาท้ายฉลากกินแบ่งรางวัลที่ 1 เนาะ มัน
มีแค่สองชุดเอง เดี๋ยวผมจะส่งไปในไลน์ให้สาวบ้านนาก็แล้วกัน ชุดสามตัวสองชุดน่ะ
จ้ะ ค่ะ โอเค โอเค
ครับ ขอเข้าไปดูก็แล้วกัน เผื่อได้ซื้อลอตเตอรี่
จ้ะ โอเคค่ะ เอา ครับ ยังไงก็โชคโชคนะ งวดนี้รักษาสุขภาพ อากาศเย็นเย็น
นั่งสั่นอยู่เนี่ย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ เซียนปากช่องให้ฟังเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 68 จ้า วิ่งบนเป็นเลขชุดบนเด้อค่ะ วิ่งไปที่ 2 กับ 3 หลักร้อยมี 1 มี 3 มี 5 มี 9 มี 0 หลักสิบมี 9 มี 0 มี 1 มี 2 มี 3 หลักหน่วยมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 จ้า จับคู่ให้มี 91 92 93 11 12 13 แค่นั้นจ้ะ เลขที่ไม่มา 10 หน่วยบนมี 0 มี 4 มี 5 มี 7 เด้อค่ะ ผู้ใดสงสัยหยังตามเบอร์โทรที่ 0931414619 ได้เลยเด้อจ้าเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนำเนาะค่ะ ว่างวดเก่าของเพิ่นเดินแบบใดแน่ค่ะ งวดบางหันเข้าไปที่ 297 ตรงๆ พี่น้อง แต่ไปออกสามตัวท้ายฉลากกินแบ่ง เสียดายหลายพี่น้องจ๋า เพิ่นปักหลักหน่วยเม็ดเดียว เนี่ยจ้ะ สถิติงวดเก่า หลักหน่วยเพิ่นคลาดเคลื่อนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นให้อัด 97 เม็ดเดียวหนักๆ เพิ่นว่า หลักร้อยเข้าไปที่ 2 หลักสิบเข้าไปที่ 0 จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลักหน่วยพลาดเนาะ หลักสิบกอดคอกันมา 9009 จ้ะ นี่เด้อค่ะ เอาค่ะ รอฟังคลิปหน้าว่าเพิ่นจะฟันให้เนาะค่ะ เลขปักหลักตัวใดแน่จ้ะ สำหรับไม่มา 10 หน่วยเนาะค่ะ งวดนี้ 0457 10 หน่วยบ่มาให้เห็น แต่ว่าหลักร้อยสามารถไปได้จ้ะ เอา คลิปนี้มักฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า